ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
WHITE NIGHT เล่มหนึ่ง Tensiel เขียน ตรองสิริ แปล บทที่หนึ่ง มีชีวิตอยู่ต่อด้วยกันไหม สวัสดีค่ะคุณหนู สวัสดีค่ะคุณซึงโด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดิฉันจะรับหน้าที่ดูแลท่านทั้งสอง ฝากตัวด้วยนะคะ หญิงแปลกหน้าเอ่ย แนะนำตัวว่าหล่อนมาทำงานเป็นแม่บ้านประจำคฤหาสน์แห่งนี้ เมื่อราวหนึ่งเดือนก่อน ผมไม่ได้ยินน้ำเสียงสดใสอ่อนโยนแบบนี้มานานแล้ว แต่ผมไม่มีทั้งแรงกายและแรงใจจะกล่าวตอบ ทำได้เพียงเหม่อมองไปที่ปลายเท้าของหล่อนเท่านั้น แทกูคยองเหลือบตามมาสังเกตอาการของผม พอเห็นผมไร้ปฏิกิริยาตอบสนอง เขาก็ปิดปากสนิท ทำเป็นไม่เห็นแม่บ้านคนใหม่ ราวกับว่าเขาได้รับการปฏิบัติอย่างเย็นชากว่าจากผม ซึ่งมีท่าทีสนใจหล่อนเพียงเล็กน้อย วันนี้เป็นวันเกิดอายุครบ สิบเจ็ด ปีของคุณหนู ดิฉันเลยเตรียมอาหารมาให้เยอะเชียวค่ะ ยิ่งรู้ว่าคุณซึงโดกินไม่หมดเป็นประจำ ก็เลยปรุงสุดฝีมือ ที่ผ่านมาอาหารส่วนของผมมีแค่ข้าวสวยชืดๆ และกับข้าวกระป๋อง แต่ผมไม่ทุกข์ร้อนหรอก ในเมื่อผมหมดอาลัยตายอยากในชีวิต จะไม่เจริญอาหารก็คงไม่แปลก ดิฉันเดาว่าคุณคงชอบอาหารทะเลมากกว่าพวกเนื้อสัตว์ เมื่อกี้ตอนไปจ่ายตลาดเจอของสดดีๆ เลยหยิบติดมือมาด้วย โชคดีนะคะที่ดิฉันปรุงอาหารทะเลเก่งกว่าแม่บ้านคนอื่นที่นี่ แม่บ้านคนใหม่ทยอยหยิบจานอาหารจากรถเข็นวางลงบนโต๊ะกินข้าว หล่อนชวนคุยเจื้อแจ้วตลอดเวลาที่จัดโต๊ะ ผมแปลกใจแกมทึ่งจนถึงกับเงยหน้ามองหล่อนเต็มตาเป็นครั้งแรก พอสบตากันหล่อนก็ส่งยิ้มกว้างมาให้ก่อนทำหน้าสลด โถดูคุณสิ ผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วค่ะ สีหน้าเป็นห่วงอย่างจริงใจของหล่อนทำให้ผมสงสัย ทำไมต้องห่วงผมด้วยล่ะ ไม่สิ หล่อนห่วงผมจริงหรือ คำถามเหล่านั้นผุดพรายขึ้นมาในห้วงความคิด ทันใดนั้นก็มีเงาทะมึนตระหง่านพาดทับใบหน้าแม่บ้านคนใหม่อย่างเงียบเชียบ แทกูกยอง เขาแยกเขี้ยวด้วยท่าทางมาดร้าย อย่าแตะต้องซึงโดนะ แม่นมคนใหม่ชะงัก ทว่าไม่มีท่าทีหวั่นกลัว ไหล่ของหล่อนเกร็งเล็กน้อยคล้ายตกใจ แต่แล้วก็พูดขึ้นพร้อมรอยยิ้ม ตกลงค่ะคุณหนู เชิญรับประทานอาหารกันก่อนเถอะค่ะ ดูจากท่าทีของหล่อนคล้ายเข้าใจคำพูดของแทกูกยอง แม่บ้านคนใหม่อาจมีเลือดของเผ่าพันธุ์อสูรอยู่ในกายก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามคำพูดกับบุคลิกของหล่อน ดันทำให้ผมฉุกคิดถึงคุณป้าร้านขนมปังข้างบ้าน ที่ผมเคยอยู่สมัยเด็กๆ อ้อมกอดของคุณป้าติดกลิ่นหอมอบอวลของเนย หล่อนเป็นคนอบอุ่นที่พอถูกผมในวัยเด็กอ้อนเรียกว่า คุณป้าฮะ คุณป้าฮะ หล่อนก็จะยิ้มใจดี พร้อมกับมอบขนมปังไส้ครีมกับครีมฮอนมาให้เต็มอ้อมแขน ซึงโดกินข้าวสิ แทกูกยองงับขากางเกงผมแล้วดึงเบาๆ ผมซึ่งใช้โซฟานอนต่างเตียงหันหลังให้อย่างเงียบกริบ เป็นการปฏิเสธคำชวนของหมอนั่นเช่นทุกครั้ง เกิดความเงียบงันอันปวดร้าวขึ้นภายในห้อง ตอนนั้นสภาพจิตผมย่ำแย่เต็มทนจากการใช้ชีวิตอย่างถูกกักขังมายาวนาน ผมไม่เหลือพลังใจที่จะมีชีวิตต่อ แต่ก็ขลาดกลัวเกินกว่าจะกัดลิ้นฆ่าตัวตาย สิ่งที่ทำได้มีเพียงยึดเอาอารมณ์เกลียดชังเผาผลาญเป็นเชื้อเพลิงให้มีชีวิตรอดไปวันๆ แน่นอนว่าผมพุ่งเป้าความเกลียดชังไปที่แทกูกยอง ไม่ใช่เพราะเขาสมควรถูกเกลียดหรอก แต่เป็นเพราะเขายอมผมเสมอ ถึงถูกเกลียดก็ยังยอม แทกูกยองไม่กล้าทำร้ายผม เขาถึงต้องช้ำใจเพราะผมอยู่เสมอ แต่เขาก็ยังกระหายความรักใคร่เอ็นดูจากผม ฉะนั้นเขาจึงกลายเป็นเป้านิ่งให้ผมทุ่มความเกลียดชังเข้าใส่อย่างง่ายดาย คุณซึงโดเป็นแผลที่หลังด้วยค่ะ ถ้ายังไม่อยากกินข้าว ให้ดิฉันดูแผลให้ก่อนไหมคะ ผมเงียบ แม่บ้านคนใหม่ถือเอาความเงียบของผมเป็นคำอนุญาต หล่อนจึงเดินเข้ามาใกล้ คราวนี้แทกุกยองไม่ขวาง ปลายนิ้วอบอุ่นของหล่อนจึงไล้เบาๆไปบนแผ่นหลังที่เปล่าเปลือยของผม โดนคุณหนูเกเรข่วนนี่เอง เดี๋ยวดิฉันจะล้างแผลและทายาให้แสบหน่อยนะคะ พูดจบสักพัก จมูกผมก็ได้กลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนๆ ขณะที่หล่อนทำแผลให้ผมอย่างเบามือ ในที่สุดผมก็ตระหนักได้ว่าทำไมถึงรู้สึกประหลาด ตั้งแต่หล่อนเข้ามาในห้อง นี่เป็นครั้งแรกที่คนที่เข้ามาในห้องนี้พูดกับผมโดยตรง หล่อนคุยกับผมเป็นคนแรก ส่วนใหญ่คนรับใช้ที่นี่จะทำงานกันอย่างเงียบกริบ หากต้องทำสิ่งที่ต้องขออนุญาต พวกเขาก็มักจะบอกกับแทกูกยอง ทว่าไม่เคยถามความเห็นผมในเรื่องต่างๆเลย ต่อให้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผมโดยตรง เช่น อาหารหรือที่นอนก็เถอะ เพราะในสายตาพวกเขา ผมเปรียบเสมือนสิ่งของ หรือไม่ก็ส่วนประกอบชิ้นหนึ่งที่พ่วงมากับแทกูกยอง คุณซึงโด ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะ สิบเจ็ดสิบแปด ประมาณนี้หรือเปล่าคะ ร่างกายคุณกำลังเติบโต ถึงไม่นึกอยากอาหาร แต่ก็ต้องกินให้ครบสามมื้อนะคะ ขืนปล่อยให้ตัวเองขาดโภชนาการที่ดี สุขภาพกายและใจจะไม่แข็งแรง คุณหนูเองก็เหมือนกัน คุณซึงโดต้องมาอยู่แบบนี้เพราะใครกันคะ ไหนว่าชอบเขามาก แล้วทำไมทำแบบนี้คะ ดูสิ ทั้งตัวคุณซึงโดมีแต่รอยแผล แทกูกยองผู้คอยสอดส่องอยู่ใกล้ๆ พลันโพร่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด ฉันชอบเขาจริงๆ ฉันเอ็นดูซึงโดมาก ส่วนแผลพวกนั้นน่ะ แทกูกยองเงียบไปอึดใจเดียวก่อนจะกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงเบาลงอย่างหดหู่ ฉันไม่ได้เจตนา แต่เมื่อวานเป็นคืนวันเพ็ญนี่นา ฉันไม่ได้อยากทำให้เขาเป็นแผลจริงๆนะ ฉันคิดว่าตัวเองอดทนได้ดีแล้ว แต่รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นแบบนี้ แทกูกยองย้ำคำว่าฉันไม่ได้เจตนาซ้ำๆราวกับจะแก้ตัว ส่วนผมผู้ผ่านคืนวันเพ็ญอันแสนทรมานมากับเขาคืนแล้วคืนเล่า ย่อมรู้ดีว่าแทกูกยองพูดความจริง อย่างน้อยเขาก็ไม่เคยกางเล็บใส่ผม ตราบเท่าที่ยังเหลือสติสัมปชัญญะ น่าจะตั้งแต่ตอนแทกูกยองอายุสักสิบสามสิบสี่ปีกระมัง ที่เขาเริ่มระแวดระวังและจับสังเกตอาการของผมเสียจนผมอึดอัด พฤติกรรมอาละวาด กัดข่วน และงอแง ขอให้กอดยามจับไข้ของเขาก็เริ่มหายไปในช่วงนั้น ส่วนใหญ่แทกูกยองจะพยายามอดทนผ่านคืนหฤโหดที่เจ็บปวดจนแทบฉีกถึงร่างของตัวเองเพียงลำพัง จวบจนสติสัมปชัญญะกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ ถึงค่อยลากร่างกายที่หมดสภาพมาวางหัวเกยกับปลายเท้าของผม เมื่อคืนวานแทกูกยองอดทนได้ดี แต่มีอาการกระตุกเล็กน้อยระหว่างหลับ ไม่รู้เป็นเพราะฝันร้ายหรือเพราะเจ็บปวด จึงเผลอปัดปลายเล็บมาข่วนโดนผมจนเป็นแผล ได้เลียแผลให้เป็นการขอโทษหรือยังคะ จะเลียได้ยังไงเล่า คนนี้น่ะ แค่ถูกตัวนิดๆหน่อยๆ ก็รังเกียจฉันแทบแย่แล้ว แทกูกยองตอบด้วยน้ำเสียงขัดเคืองระคนอัดอั้น แม่บ้านคนใหม่เดาะลิ้นแล้วถอนใจเฮือกเท่านี้หล่อนก็พอเดาสถานการณ์คร่าวๆออกแล้ว หล่อนแตะไหล่ผม คุณซึงโดแข็งใจลุกมากินข้าวสักช้อนเถอะค่ะ ดิฉันอุตส่าห์เข้าครัวตั้งสองชั่วโมง ปรุงสารพัดเมนูมาให้ มีทั้งโจ๊กหอยเป๋าฮื้อ ปูหิมะนึ่ง แล้วก็ซุปกระดูกวัวเคี่ยวอย่างดี เลือกกินแค่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ น่าทึ่งนัก คำพูดของหล่อนทำให้ผมหวนนึกถึงกลิ่นและรสของอาหารในความทรงจำ เลือนรางจนรู้สึกหิวขึ้นมาภาพต้มจืดที่จืดสนิทสมชื่อ ข้าวสวยแฉะๆกับไข่ม้วนหน้าตาประหลาด ฝีมือแม่ผู้ทำอาหารไม่เป็น พลันปรากฏขึ้นในสมอง ผมค่อยๆหยัดตัวลุกขึ้นนั่งแบบเสียไม่ได้ พอแม่บ้านคนใหม่เห็นว่าผมให้ความร่วมมือ ก็กล่าวเชิญชวนให้ผมลองชิม บนโต๊ะมีสำรับอาหารหลากหลายจริงตามคำอวดอ้างของหล่อน กี่ปีแล้วนะที่ไม่ได้เห็นอาหารที่ปรุงอย่างพิถีพิถันแบบนี้ ผมฝืนหยิบช้อนขึ้นมาตักซุปเคี่ยวกระดูกวัวเข้าปาก รสกลมกล่อมไร้กลิ่นคาวของน้ำแกงปลุกประสาทปลายลิ้นที่หลงลืมรสชาติอาหารไปแล้วขึ้นมาใหม่ ปลุกกระทั่งสารพันความทรงจำที่ผมจงใจฝังเก็บให้ลึกที่สุด เพราะเจ็บปวดเกินกว่าจะนึกถึง แม่ของผมเคยใช้เวลาตั้งสองสามวันในการเคี่ยวกระดูกขาวัว น้ำแกงที่ได้จะมีเต็มสองหม้อใหญ่ ทำครั้งเดียวก็ต้องกินแทบทุกมื้อไปอีกเป็นเดือนพูดตรงๆผมก็เบื่อนะ แต่ไม่เคยบ่น ไม่ใช่เพราะผมเป็นเด็กดีอะไรหรอก แต่เป็นเพราะต่อให้เป็นอาหารที่แม่คุยนักหนาว่าเป็นเมนูสุดพิเศษ สุดท้ายแม่ก็ปรุงออกมาล้มเหลววันยันค่ำ คิดถึงเจ้าซุปกระดูกวัวจืดชืดฝีมือแม่จัง ดวงตาผมแดงรื้นขึ้นมา ผมฝืนกลั้นไว้แล้ว แต่สุดท้ายเสียงร้องไห้ที่เก็บกดมาตลอดก็ปะทุออกมา น้ำตาของผมพรั่งพรู ดุจทำนบที่ต้านห่าฝนไว้ไม่อยู่ ผมเทข้าวใส่ในน้ำซุป แล้วตักขึ้นมาเคี้ยวช้าๆ น้ำตาของผมร่วงพลอยจากแก้ม หล่นลงถ้วยน้ำแกง หยดแล้วหยดเล่า ทำเอาน้ำซุปกลมกล่อมเจือรสเค็มปะแล่มปะแล่ม ผมยังจำความนิ่งงันเบื้องหน้า สายตาพร่าเรือนของตัวเองในตอนนั้นได้ดี แม่บ้านคนนั้นกับแทกูกยองไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ทั้งสองคนเฝ้ามองผมกินข้าวแบบเงียบกริบ แปด ครับ หล่อนที่กำลังเก็บถ้วยชามที่พร่องลงไปแค่หนึ่งในสี่ออกไปหันมามองผมตาโต นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เอ่ยปากกับแผ่นหลังของแม่บ้านคนนั้น ผู้ซึ่งกลายมาเป็นคุณแม่นมของสกุลแทในปัจจุบัน ถ้าแทกูกยองอายุ สิบเจ็ด ปี ผมก็อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ ที่ผ่านมาการนับวันนับคืนกลายเป็นเรื่องไร้ความหมาย ผมเพิ่งตระหนักได้ในวันนั้นว่าผมถูกพาตัวมาอยู่ที่นี่นาน สิบสอง ปีแล้ว ยากจะเชื่อว่าผมอายุใกล้จะ สามสิบ เข้าไปทุกที ทั้งที่ผมยังรู้สึกเหมือนตอนเด็กๆ ว่าวัยเรียนคล้ายจะดำเนินอยู่เรื่อยไป ส่วนการมีอายุขึ้นเลขสองก็ยังอีกนานเหลือเกิน ถึงร่างกายจะเจริญเติบโต แต่จิตใจของผมหยุดนิ่งอยู่ที่อายุ สิบหก ทั้งที่วัย ยี่สิบแปด ปีควรเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว แต่ผมยังคงมีความคิดอ่านเหมือนเด็กๆ นิสัยยังคงขลาดเขลา อ่อนแอ และขี้ตื่น สำนึกนั้นจู่โจมผมราวกับฟ้าผ่าลงกลางกระหม่อม ส่งผลให้ผมยิ่งสมเพชตัวเอง แม่นมกอดผมเงียบๆ ผมยังจำได้ว่าหยดน้ำตาอุ่นๆของหล่อนร่วงหล่นลงมาบนไหล่ ไออุ่นจากร่างแม่นมอ่อนโยนจนผมแทบละลาย เป็นสัมผัสที่ทำให้ผมละลายแก่ใจ กับการกัดฟันอดทนหลอกตัวเองตลอดมาว่าชีวิตนี้ไร้ความหมาย ฉันไม่มีทางเหงา ผมยอมรับอย่างยากเย็นว่าตัวเองคิดถึงไออุ่นเช่นนี้จนเสียดแทงหัวใจ หนึ่งเดือนต่อมาคืนวันเพ็ญซึ่งผลักไสพวกเราลงหลุมลึกอันมืดมนก็หวนมาอีกครั้ง ร่างกายของแทกูกยองเจ็บปวดทรมานเช่นทุกที ผมเฝ้าจับตามองเขาซึ่งผิดแผกไปจากทุกครั้ง มีเพียงเสียงบิดของกระดูกดังแทรกมากับเสียงลมหายใจแผ่วเบาเป็นระยะ อสูรน้อยตนเดิมที่เคยร้องไห้ อาละวาดและคร่ำครวญก่อนหน้านี้ไม่มีอีกแล้ว อย่าว่าแต่เสียงกรีดร้องตอนกระอักเลือดหรือกระดูกบิดเคลื่อนเลย แทกูกยองในตอนนี้ไม่มีแม้เสียงครางหลุดออกมาสักแอะ ทั้งที่เจ็บปวดสาหัส แทกูกยองในวัย สิบเจ็ด ปีก็อดทนผ่านมาได้โดยลำพัง เจตนาอันแรงกล้ากับจิตใจบริสุทธิ์และมุ่งมั่นของเขานั้นช่างเด็ดเดี่ยวอย่างไร้กาจ คืนนั้นเองที่ผมตระหนักได้ถึงความเจ็บปวดคืนแล้วคืนเล่าที่แทกูกยองต้องทนทรมานมาโดยลำพัง เขาอดทนแบกรับค่ำคืนที่แสนโหดร้ายอย่างโดดเดี่ยว เบื้องหลังผมผู้หันหน้าหนี ครั้นร่างกายแทกูกยองผ่านพ้นโมงยามแห่งความเจ็บปวดเจียนตายมาได้ เขาก็ลากเท้าในสภาพแทบจะคลานมาล้มลงใกล้ๆผม โดยไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าผมจ้องมองเขาอยู่ กลิ่นสาบสางคละคลุ้งจากร่างไร้สติของแทกูกยอง ผู้ฟุบศีรษะลงบนหลังเท้าของผม ไม่รู้กลิ่นคาวเน่าเหม็นนั้นมาจากร่างกายหรือหัวใจที่แตกสลายของเจ้าตัวกันแน่ ผมดึงเขาเข้ามากอด ร่างของแทกูกยองในอ้อมแขนผมร้อนประหนึ่งทารกผู้สมด้วยพิษไข้ ร่างกายของเขาเติบใหญ่จนผมใช้สองแขนโอบแทบไม่มิดแล้ว ทว่าน่าแปลกที่ตอนนั้นผมกลับรู้สึกว่าเขาตัวเล็กนัก คล้ายผมกำลังกอดเจ้าอสูรน้อยผู้เติบโตแต่เพียงร่างกายเช่นเดียวกับผม อารมณ์เศร้าสร้อยคลี่คลุมหัวใจผมอย่างเป็นปริศนา คลื่นอารมณ์สั่นสะเทือนรุนแรงกลบทับกระทั่งความรู้สึกเครียดแค้นให้กระจัดกระจายหายไป ผมสำนึกได้ว่าตัวเองกำลังเห็นใจแทกูกยอง แถมยังเห็นใจมานานแล้วด้วย ผมแค่นหัวเราะอย่างไม่อยากจะเชื่อ พร้อมกับยอมรับว่าตัวเองคงเสียสติไปแล้วแน่ๆ โลกในครรลองสายตาผมพลันพร่าเลือน หยดน้ำตาอุ่นๆกลิ้งผ่านร่องแก้ม ร่วงหล่นลงสู่ร่างชุ่มเลือดของอีกฝ่าย ผมพึมพำอย่างเหม่อลอย พวกเรามาตายด้วยกันไหม ผมจินตนาการไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ตัวเองตายไปโดยทิ้งเขาไว้หรือปล่อยให้เขาตายแล้วเหลือแค่ผมเพียงคนเดียว เพราะไม่ว่าจะรักหรือชัง บนโลกที่โหดร้ายใบนี้เราก็มีกันเพียงสองคน หรือผมควรถามใหม่ว่าเรามามีชีวิตอยู่ต่อด้วยกันไหม ช่วงเวลาแห่งราตรีช่างยาวนานเหลือเกิน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ